ช่องลักขังทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนาทางลาวพัฒนาของอาจาร,รย์ในตีมวันที่19พฤศจิกายน2568แนวทางลาวพัฒนาวดน,นี้วิ่งรูด1จอด10 14และ19ชุดจับวิน10 14 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมกัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจาในติมเรือนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระคังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ